สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับทุกวันอาทิตย์ครับเวลา 20:30 น.พบกับภาเศรษฐกิจวิกฤตประเทศโดยพี่สุนันท์ศรีจันทราครับ สัปดาห์ ที่ผ่านมา เช้าวันที่ 24 สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาก็ปะทุ ขึ้นด้วยสงครามที่กัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากแน่นอนครับความสัมพันธ์ของสองประเทศนาทีนี้ เรียกว่าแทบจะขาดสะบั้นนะครับต่างฝ่ายต่าง เรียกว่า ความสัมพันธ์ทางการทูตเสื่อมทรามลงนะครับไทยเรียกทูตกลับแล้วก็ขับทูต กัมพูชา กลับประเทศนะครับความขัดแย้งทั้งหมดเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างประชาชนคนไทยกับกัมพูชานะครับแต่เป็นความขัดแย้งบนผลประโยชน์ของผู้นำสองประเทศนั่นคือตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุน ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับในการสู้รบประชาชนติดตามรับรู้แหละแต่ความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเนี่ยครับวันนี้เรามาฟังพี่สุนันท์นะครับแจกแจงให้เห็นภาพกันแต่ก่อนอื่นนะครับช่วงนี้ไม่ได้ขายของใส่เสื้อสวยๆนะครับคนใส่หล่อๆมาให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย เพราะอยากจะชวนท่านผู้ชมทำบุญนะครับกับมูลนิธิตามรอยบาทพระศาสดามูลนิธิศรีธรรมราชามูลนิธิมหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยนะครับ เราต้องการเงิน 1,500,000 บาทเพื่อไปสนับสนุนโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกในการจัดหาครุภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับและส่วนหนึ่งจะไปช่วยเหลือ เด็ก กำพร้าวัดสระแก้วตอนนี้มีผู้บริจาคแล้วประมาณ 500,000 บาทครับขาดอีก1 ล้านสำหรับบริษัทห้างร้านเนี่ยครับที่ท่านบริจาคมาหรือประชาชนคนธรรมดาเหมือนกันท่านจะได้ใบอนุโมทนาบัตรนะครับที่เป็นลดภาษีได้และจะได้เสื้อสวยๆเนี่ยตามรายละเอียดเนี่ยครับคือวันนี้เนี่ยนะมาชวนทำบุญเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกและจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่สระแก้วไม่ได้เอามาขายนะครับเอามาแจกสำหรับผู้ทำบุญและท่านยังได้ใบอนุโมทนาบัตรไปลดภาษี1
ค่ะ
เท่าและสำหรับบริษัทห้างร้านบริษัทท่านได้กำไรเยอะๆร่วมทำบุญสัก100,000เอาเสื้อไปเลยเป็น100
เจ้าของ
ตัว
200ตัวเลย
เขาไม่อยากค่าใช้จ่ายนะเขามอบไปเลยเขาทำเขาอยากจะเผยแพร่เสื้อที่มีความหมายคุณค่าที่อยู่ข้างหลังกลับเข้าสู่รายการครับท่านผู้ชมครับไม่เสียเวลาก็พบกับพี่สุนันท์เลยครับสวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงยิงกันโอ้
เราประเทศไทยนะครับ
โหพี่
อืม
ที่ตายเนี่ยนะครับ
เนี่ยประเทศไทยมัน ครับ
ประชาชนตายมากกว่าทหารเพราะความเลวร้ายที่ฮุนเซนบัญชาการรบเอง
ครับ
ยิงปืนใหญ่โอ้ใส่เซเว่นนะ
ครับ
ศพที่พบไปแล้วนะครับ ก็หลายศพแล้ว ยังเคลียร์ไม่หมดนะเพราะก็บอกมีระเบิดตกค้างอยู่
ครับ
ไอ้นี่แหละครับ
ครับ
มันเป็นความหดหู่ใจ แล้วทางด้านเศรษฐกิจล่ะครับจะเป็นยังไง
คือจริงๆนะครับเรื่องความสำคัญอันดับแรกก็คืออธิปไตย นะก็คือเป็นความสำคัญเราต้องปกป้องนะครับต้องต่อสู้ต้องตอบโต้ก็ตาต่อตาฟันต่อฟันละครับ
ครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ยังดำเนินอยู่นะครับที่เราทำรายการอยู่ล่าสุดก็ยังดำเนินอยู่การปะทะกัน แต่ว่ามันมองข้ามเรื่องเศรษฐกิจไม่ได้ ความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ย ก็ถือว่ามีนัยยะเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ครับ
เราส่งออกไป ที่กัมพูชาเนี่ย ยอดส่งออกเนี่ยเป็นอันดับที่11ของโลกนะครับก็ถือว่าเป็นตลาดสำคัญเหมือนกัน
ครับ
คือยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นนะครับเพราะว่าเรากำลังจะสูญเสียตลาด ไม่ทั้งหมดแต่บางส่วน จากภาษีตอบโต้ทางการค้าของสหรัฐนะ
ครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่มีตัวเลขสรุปว่า เรา จะได้อัตราเท่าไหร่จากที่เขาประกาศมา 36% ประเทศเพื่อนบ้านเราอินโดนีเซีย 19 นะครับ เวียดนาม 20เราก็ดูฟิลิปปินส์ก็
ครับ
19 นะ
แต่ต้องเอาของไปแลกเยอะนะ
โอ้โหเยอะแยะครับ
ครับ
ทั้งแจกทั้งแถมอ่ะทั้งลดอ่ะ
ครับ ครับผม
นะประเภทภาษี 0% เราไม่ได้นะครับแต่ว่าพอเราสูญเสียไป แล้วเรามาสูญเสีย ที่กัมพูชาเพราะถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ความสัมพันธ์มันขาดสะบั้นแน่นอน การค้าเนี่ยมัน
ครับ
เราก็ไม่อยากขายแล้วล่ะใช่ไหมเพราะว่าทำกับเราแบบนี้มารุกรานพยายามโจมตีเราก่อน
ครับ
การค้าในปี 2567 นะครับอันดับที่ 11 ของโลกเราส่งออกไป 300,000 มูลค่านะครับ 323,000 ล้านบาท ขณะที่เรานำเข้านะสินค้าจาก กัมพูชาจากเขมรเนี่ย 43,000 ล้านบาท แล้วมันส่วนต่างเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
280,000 ล้านบาทนะครับ
ครับผม
280,000 ล้านบาท คิดดูไม่น้อยนะครับเกินดุลการค้า และสินค้าที่เราส่งออกไปมีอะไรบ้าง สำคัญสำคัญนะครับ
ครับ
อัญมณีและเครื่องประดับ น้ำมันสำเร็จรูปน้ำตาลเครื่องดื่ม นี่3รายการนี่เอาไปก็โอ้โห แสนกว่าล้านเกือบ200,000 ล้านแล้วนะครับประมาณ200,000 ล้าน มันก็ปลีกย่อยไปนะครับมีอะไรต่างๆเคมีภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ย แต่ว่า4รายการแรกนี่ก็ประมาณ200,000 ล้านแล้ว
เราไปส่งแล้วกัมพูชาจะลำบากไหม
เยอะนะครับ อ๋อ เรากระทบสิครับเพราะว่าเรากำลังสูญเสียตลาด ส่งออกเราวูบไป
ไม่เราอะกระทบและกัมพูชาก็จะลำบากไหมเขาไปซื้อน้ำมันจากสิงคโปร์ได้ไหม
อ๋อมันก็ลำบากก็ลำบากคือแต่ว่ามันทั้งสองฝ่ายเหมือนขณะนี้เนี่ยประชาชนทั้งสองฝ่ายก็อยู่ลำบากกันถูกขุมให้เผชิญหน้ากันนะโดยเฉพาะฝ่าย
ครับ ครับ
เขมร
ครับ
กัมพูชา ทำไมต้องประกาศปิด เขตแดน ปิด ปราสาทเพราะว่าไม่งั้นนะครับพรุ่งนี้ เสาร์ไม่ใช่วันเสาร์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์เนี้ยนะที่เราพูดอยู่มาจะเกิดศึก ระหว่างประชาชนชาวไทยกับกัมพูชาด้วยเพราะเขาส่งคนมายั่วยุถูกไหมฮะแล้วของเราเนี่ยนัดกันไปแล้ว
ใช่ ครับ
มันต้องตัดตอนไง
ครับ
ให้ทหารรบกันดีกว่าเผชิญหน้าดีกว่าใช้ประชาชนเนี่ยไปสูญเสีย ไม่ว่าใครจะสูญเสียมากกว่ากันก็ตามนะ
ไม่ดีทั้งสิ้น
แต่ว่าสิ่งที่ครับไม่ดีแล้วก็มาดูนะครับบริษัทจดทะเบียนเนี่ยที่ได้รับผลกระทบ อันดับหนึ่งเลยนะก็พวกเครื่องดื่มก็จะเป็นเรื่อง คาราบาวกรุ๊ปแหละครับ
โอ้
เพราะโดยเฉพาะเครื่องดื่มชูกำลัง ไปขายดีนะครับรายได้จากคาราบาวกรุ๊ปนี่รายได้ทั้งหมดนะ 13% ส่งออกไปขายที่
กัมพูชา
เขมร กัมพูชา
น้ำตาลไม่ผลล่ะ
แล้วก็ น้ำตาลก็โดนด้วยครับอาจจะตัวเลขจะไม่เยอะนะครับสัดส่วนไงสัดส่วนรายได้เนี่ยมันน้อย
ครับ อ๋อ
คาราบาวกรุ๊ป 13% เลยนะ
โอ้โหกระทบเลยครับ
ครับ ก็คาราบาวนี่คือถ้าเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขารบกันเมื่อไหร่เราคาราบาวกรุ๊ปในอันดับแรกนะครับตอนพม่าทีแล้วนะครับนั่นนะพม่าราคาหุ้นก็ร่วงเลยนะ
ครับ ครับ
ก็ปตท.น้ำมันและการค้าปลีกหรือปตท. OR
ครับ
นี่ก็โดนนะครับเพราะว่าผมมีสาขาเยอะนะครับ ที่นู่นที่กัมพูชานะ
เฮ้ย
ก็มาอีกอันนึง
ของปตท.ทั้งนั้น ปั๊มน้ำมันเนี่ยของปตท.ทั้งนั้นฮุนเซนเลยประกาศว่าไม่ต้องเปลี่ยนป้ายปตท.แต่สั่งน้ำมันจากอื่นมาขายปตท.ไปลงทุนเยอะครับ
ครับ ครับ แล้วจากนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ยถ้า OR ยังเปิดปั๊มขายให้ ในเขมรนะฮะ ก็คงน่าดูนะครับมีเรื่องนะครับ
ครับ
เพราะเนี่ยเรา สังเวยนะประชาชนผู้บริสุทธิ์เนี่ยสังเวย
ครับ
ไปนับสิบชีวิตแล้วนะหลายสิบชีวิตแล้วนะครับ
มาจากตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุนนี่แหละ
ครับครับเดี๋ยวเราว่ากันเรามาดูนะฮะแล้วก็ เมเจอร์นะครับมีโรงหนังสาขาของเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์33แห่งนี่ก็กระทบเหมือนกันนะครับ
อยู่ในกัมพูชาเหมือนกัน
เพราะเขาข้าม33 แห่งครับ
โอ้โห โอ้ที่ไปลงทุนเนี่ยนะ
ในกัมพูชา ครับ
โอ้
ก็เพียงแต่น้อยไม่เหมือนคาราบาวนะคาราบาวนอกนั้นสัดส่วนรายได้ก็ 5% บ้างเปอร์เซ็นต์หนึ่งบ้าง มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ที่เต็มๆ 13% เนี่ยคือ
อีหลายแสนล้านเนี่ย อี 200,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับแสนล้านมาจากน้ำมัน
ครับ ครับ
น้ำตาลเครื่องดื่ม
ครับ
และสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆล่ะครับพี่
ก็สำเร็จรูปฮะ อ๋อมันปลีกย่อยแล้วลงไปแล้วระดับหลายพันล้านแล้วระดับเป็นพันแล้ว
ที่อยู่ในระดับชายแดนค้าขายชายแดน
ครับครับครับฮะฮะแต่หนักๆนี่อันดับสองก็50,000มั้ง ก็เรื่องน้ำมันสำเร็จรูปนะครับ
ครับ
ก็อันนี้น่าจะวูบนะเพราะว่าถ้า
ครับ
OR ยังสั่งน้ำมันที่ไหนก็ตามไปขายอยู่เนี่ย ค้าขายอยู่เขมรนี่ขณะที่พี่น้องประชาชน คนไทยเนี่ยสังเวยชีวิตไปหลายสิบชีวิตเนี่ยมันคงไม่เหมาะแล้วมันต้องขาดสะบั้นเลยทุกอย่างเลยนะครับ แล้วคนที่จะไปเล่นการพนันนะครับ ก็ควรจะเข้าใจเขาผีพนันมันสิงไงแต่ว่าถึงขนาดนี้ยังจะไปกันอีกเหรอ มีตกค้างนักพนันก็มีตกค้างอยู่ที่เขมรอยู่นะครับคนไทยยังมีตกค้างอยู่ก็เราก็หวังว่าจะไม่ได้รับผลกระทบเพราะว่าของเราเนี่ยทางกองทัพก็ประกาศนะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนคนไทยอย่าไปทำร้าย ผู้ใช้แรงงานชาวกัมพูชา
ครับ ครับ
ที่มาอยู่ในบ้านเรานะครับเอาละเรามีวันนี้ได้ยังไง
ไม่ควรทำ แต่
เรามีวันนี้ได้ยังไง
แรงงานกัมพูชาจำนวนหนึ่งนะ ก็ปลุกเร้าปลุกระดมขนาดที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันความรักชาตินะของแต่ละฝ่ายเนี่ย
ครับ อ๋อครับ เข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่ว่า คุณมาทำหากินอาศัยประเทศเราอยู่นะครับ ถ้าเจอปลุกระดมถ้าอย่างนี้มันก็ต้องอันนี้ช่วยเหลืออะไรไม่ได้นะครับ
ครับ แต่
แรงงานกัมพูชาถ้าปลุกระดม
มนุษยชาติควรจะรักกันและเคารพ
ในประเทศเรา
ในการมีชีวิตซึ่งกันและกันไอ้นี่ยืนยันอย่างแน่นอนครับเราต้องไม่บ้าคลั่ง
ครับครับ ครับแต่ว่ามา
ไม่คลั่งชาติจน ทำลายคุณค่าแห่งความเป็นคน
ใช่ใช่ครับครับแต่ว่าก็อย่ามันบางทีอารมณ์ความรู้สึกในสถานการณ์แบบนี้มันห้ามไม่ได้เหมือนกันคุณจะมาปลุกระดมนะ
ครับ
ทำมาหากินไปมาสายแผ่นดินไทยไม่ว่ากัน
ครับ
แล้วเราก็ไม่คิดจะไปทำอะไรด้วยนะเพราะมันแยกกันนะแยกแยะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมีวันนี้เนี่ยเราขอพูดถึงเรื่องตลาดหุ้นนิดหนึ่ง
ครับ
เราคุยกันวันอาทิตย์นะครับวันนี้เนี่ยความจริงดัชนีหุ้นเนี่ย ควรจะไปแถวแถว 1,250 จุดได้แล้ว
เพราะ
แต่มันสะดุดไง คือเหมือนประเทศเรามีบุญแต่มันกำบังฝรั่งกำลังหลั่งไหลกลับเข้ามานะครับ มาลงทุนในตลาดหุ้นไทยเพราะอะไร เงินมันเหลือครับว่าลงทุนแถวสหรัฐเนี่ย ลงทุนในอเมริกาเนี่ยตลาดหุ้นอเมริกามันระเบิดแตกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ครับ
มันมาไกลมากสูงมากอ่ะ จนเงินมันไม่มีที่ไปนะครับก็มาสู่ตลาดเกิดใหม่เราก็ได้รับอานิสงส์นะครับ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาต่างชาติซื้อหุ้นเราเกือบหมื่นล้านบาทสุทธินะครับ ซึ่งไม่ค่อยได้เกิดขึ้นบ่อยส่วนใหญ่จะขาย
อืม ครับ
นะแล้วไม่ได้ไปดูเหตุผลว่าทำไมล่ะแต่เขากลับมาเนี่ยทำให้ดัชนีหุ้นรอบนี้ขึ้นมาประมาณ 170 จุดนะครับ
โอ้
นี่ถ้าไม่เกิดสะดุด จาก จอมมาร นี่ตัวขวางตัวป่วนเขมรเนี่ยนะฮะถ้าเราไม่มีการสู้รบเขาไม่ยิงใส่เราก่อนเนี่ยวันนี้ดัชนีอาจจะบวกไปรอบนี้200 จุดแล้วก็ได้คือไปที่ 1,250 จุด
ครับ
แล้วไม่ต้องไปดูเหตุผลนะว่าอะไรนี่ตอนนี้เลยปิดอยู่ที่ย่ำๆอยู่แถวยังไม่ถึง 1,220 จุดแล้วนะ
แต่ฝรั่งไหลกลับเข้ามาแล้วนะ
สะดุดตั้งแต่วันที่ปะทะเลย
ครับ
สะดุดตั้งวันที่ปะทะเลย
แต่ด่าฮุนเซนคนเดียวได้เหรอพี่
เรามีวันนี้ได้เพราะอะไร ฮะ
ด่าฮุนเซนคนเดียวได้เหรอ ไอ้ผู้นำประเทศเรา
ไม่ กำลังจะพูดไง เรามีวันนี้เนี่ย วันที่ประเทศเสียหาย
ครับ
ทั้งกองทัพทั้งประชาชนทั้งเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
ก็เพราะว่าสองตระกูล ที่มาครองอำนาจฝั่งนู้นเรียกฮุนเซนฝั่งเราก็คือ ทักษิณชินวัตร
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ถือว่าทุกคนก็พูดนักวิเคราะห์ก็พูดเหมือนกันนะครับนักวิเคราะห์พูดเนี่ย เขาไม่ค่อยอยากพูดแต่ก็พูดเหมือนกันว่านี่คือผลงานผลพวงจากความสัมพันธ์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนตัวของตระกูลชินวัตร
นั่น ผม
แล้วทำให้ประเทศมารับเคราะห์
และผมจะทวนนะทักษิณนะ ออกจากคุกปลอมๆโรงพยาบาลตำรวจมา ขึ้นเวทีเนชั่น เฮ้ยแบ่งผลประโยชน์ทางทะเล พี่นึกออกไหม
ครับ
50-50 มันกล้าพูด นะ ปัญหาเรื่องก่อกูดนะ ในพื้นที่ทับซ้อนนะในเส้นเขตแดน นางลูกสาวก็มาเลยโอ้โหก่อกูดหรือกัมพูชาก็ดีกับเราเลยก็เขาสาลากเส้นอ้อมให้ นึกภาพออกไหมฮะ ทักษิณพอเกิดความขัดแย้งขึ้นมาแล้วเฮ้ย นะ ไปพูดที่เนชั่นอีก นะ เฮ้ยสงครามไม่มีหรอกมันไม่มีการยิงกันหรอกอยู่ที่ใครจะดำน้ำอึดกว่ากัน
ครับ
ไปพูดปลดล็อกประเทศไทยอสมท งบกองทัพต้องตัดตั้งแต่ผมไม่อยู่เนี่ยกองทัพเนี่ยงบประมาณมันเยอะเหลือเกิน
อืม
วันที่
อืม
24เปิดฉากยิง แล้วตัวเองโพสต์อะไรตัวเองไม่ได้มีหน้าที่ สักหน่อยนะโอ๊ตนานาประเทศโทรมาหาผม
โอ้โห อืม
อยากให้ยุติสงคราม แต่อยากให้กองทัพสั่งสอน ฮุนเซนเจ้าเล่ห์สักหน่อย เอาไอ้หามึงจะตัดงบกองทัพอยู่วันก่อนนะพี่
อืมอืม
นี่แหละครับไอ้พฤติกรรมแล้วคิดว่าตัวเองเป็นนายกอ่ะ
ครับคือถ้าไม่มีปัญหา ฮุนเซน uncle ฮุนเซนสั่งสอนลูกสาวทักษิณ
ครับ
ทักษิณจะพูดกับเขมรจะพูดกับฮุนเซน ด้วยท่าทีก้าวร้าวแบบนี้เหรอครับ นี่เพราะว่า ลูกสาวถูกสั่งสอนมา อย่างเจ็บปวดเลยนะ
ครับ
ถึงได้โกรธแค้นกันแต่เบื้องหลังเนี่ยเราไม่ต้องไปขุดค้นเลยนะ มันขัดแย้งด้วยอะไรกันเรื่องประเด็นอะไรถ้าไม่มีเรื่องผลประโยชน์มันไม่มีเรื่องอื่นหรอกครับที่จะขัดแย้งกันระหว่างตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตร
เขาบอกว่าเขาคบกันมา30
นะเราไม่รู้นะครับ
ปีสนิทสนม พระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ไม่ใช่มาอ้างคำพระคำอะไรหรอก มงคล38ประการเนี่ยไม่คบคนพาลไม่คบคนชั่วเป็นมิตรไอ้ที่คบกันได้มันเหมือนนกเลยครับประเภทเดียวกันมันถึงไปเกาะกิ่งเดียวกัน มันต้องชั่วต่อชั่ว
ครับ ก็เหมือนกันนี่นะ
ครับ
คุณสนธิญานี่พูดถึงนี้ถูกเลย คนที่คบกับทักษิณนี่ไม่ว่าข้าราชการหรือนักการเมือง พรรคไหนก็ตาม
ครับ
ถ้ายึดคำพระพุทธเจ้า ทักษิณไม่มีพวกนะครับไม่มีเพื่อนนะครับ
ครับ
นี่ดูดิที่ห้อมล้อมเนี่ย ถามที่ห้อมล้อมแล้วเป็นดาวประดับเนี่ย ทั้งลูกสาวทักษิณแพทองธารทั้งทักษิณเนี่ยเหมือนวอลเปเปอร์นี่
ครับ
คุณสนธิญาท่านผู้ชมว่าคนไหนเป็นคนดีบ้าง หรือจำได้ว่าเขาเคยทำความดีอะไรบ้างช่วยหน่อย
<laughs> เออ
นึกหน่อย
เออ
เพราะตอนนี้เนี่ยประเทศเราเดือดร้อนนะครับ
ครับ
นะ
เพราะตระกูลชินวัตรนี่แหละ
ก็
เอาฟันธงเลย
ครับ
มันเรื่องจริงครับ
<laughs> ก็เนี่ยนะ
ความขัดแย้งเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวเหมือนพี่สุนันท์ว่าแล้วคนทั้งประเทศมันก็รู้นะครับ
ครับ
ต้องรอแหละครับว่า สงครามยังไงมันก็ต้องยุติว่าใครจะเข้ามาหย่าศึกและจะมีข้อตกลงจะทำอะไรกันยังไงนะครับเพื่อที่จะไม่ความเสียหายมันมากไปกว่านี้ทั้งชีวิตของพี่น้องประชาชนและเศรษฐกิจของประชาชนทั้งสองประเทศนะ
ครับแล้วนี่นะครับก็เป็น ไอ้นั่นนะเป็นกรณีศึกษาไม่เป็นบทเรียนแล้วก็เป็นสิ่งที่ทางการเมืองสำคัญนะครับ
ครับ
เรามีวันนี้ที่พี่น้องเราต้องสังเวยชีวิตหลายสิบชีวิต
ครับ
เศรษฐกิจเราถูกซ้ำเติมมา
ครับ
การส่งออกเราจะยอดจะลดทั่วไปลงไปอีกนอกจากเจอภาษีการค้าทำไปนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เจอเรื่องปัญหาเขมรก็ต้องจำไว้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะตระกูลชินหรือแบบแม้แต่ พรรคเพื่อไทย ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปถึงทักษิณเคยบอกว่าพวกเรานะ เดี๋ยวกลับมาอะไรเนี่ย
ร่วมรัฐบาลกันต่อ
ท่านยังจะเลือกเหรอครับ ท่านยังจะเลือกเหรอครับ สำหรับพรรคนี้
ครับ
มันควรจะเป็นเหมือนหลายพรรคที่กำลังรอวันสูญพันธุ์นะ
ครับ
มันมีแต่หดตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วคนที่ไปเวลาไปไหนเนี่ยมีดอกไม้ ใส่เสื้อแดงกันมาต้อนรับเนี่ย มันคนของจริงหรือของปลอมเนี่ย มันจัดตั้งยังมีเหรอคนที่ยังหลงรักทักษิณ
ตอนนี้จัดฉากตอนนี้จัดฉาก ยิ่งเกิดสงครามกัมพูชาขึ้นเนี่ยนะพี่น้องอีสานเนี่ยเขาจะรู้สึกได้เพราะเขาได้รับผลกระทบโดยตรง
มันยังมีเหรอ ครับ ครับ
ครับ
พูดตรงๆนะตอนนี้เนี่ยใคร
แล้วตลาดหุ้นล่ะพี่
ครับ
เดี๋ยวกลับมาตลาดหุ้นหน่อยจะถามว่า
ก็ตลาดหุ้นไง
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฝรั่งเข้ามาซื้อเท่าไหร่นะฮะ
เกือบหมื่นล้านบาทสุทธินะหักกลบลบนี่ทั้งซื้อทั้งขายเนี่ยซื้อสุทธิเกือบหมื่นล้านบาท
อ้าวถือว่าสูงนะ
ซึ่งไม่ค่อยได้เกิดขึ้นนะ สูงครับ คือเราจะไปถามเหตุผลว่าเอ๊ะเขามองประเทศไทยดีหรือยังไงนะ เอาแค่เงินกลับมาแล้วถ้าหุ้นเราขึ้นมาเป็น100กว่าจุดเนี่ยเกือบ200จุดเนี่ย ดีใจแล้วดีแล้วแต่เรื่องสงครามระหว่าง ชายแดนเรานะ กับเขมรเนี่ย ผลกระทบในสัปดาห์หน้าต้องบอกเลยนะครับมันจำกัดสำหรับตลาดหุ้นนะครับ
ครับ
แต่เรื่องการค้านี่มันจะยืดเยื้อ
ครับ
เราไม่รู้จะจบเมื่อไหร่แล้วจะค้าขายกันต่อไปยังไงเพราะมองหน้ากันไม่ติดแล้ว
ครับ
แล้วตราบใดที่ ยังมีเพื่อไทย ยังมีแพทองธาร เป็นผู้นำประเทศอยู่ แม้แต่หยุดถูกจุดสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ตาม การเจรจาเรื่องการค้าการเจรจาเรื่องปัญหาชายแดน กรณีที่ข้อพิพาท ในเขตแดนเนี่ยนะครับ มันไม่ง่ายนะครับ มันต้องเปลี่ยนนะโดยเร็วนะครับ ยิ่งเปลี่ยนผู้นำเปลี่ยนตระกูลชิน เร็วเท่าไหร่เราเรียกร้องทางกัมพูชาไม่ได้นะครับทางเขมรไม่ได้ว่าเฮ้ยคุณเปลี่ยนพวก ลุงอังเคิลซะพวกตระกูลคุณซะ
ครับ
ไม่ได้แต่เราเรียกร้องเราได้นะครับเรากดดันเราได้นะครับว่าคุณสมควรจะไปได้แล้ว อยู่คุณก็ไม่ได้ทำเศรษฐกิจให้ดีขึ้น อยู่คุณสร้างปัญหากับเพื่อนบ้าน อย่าอยู่แล้วครับ ตระกูลชินวัตรแพทองธารทักษิณแต่ทักษิณเนี่ยคุณสุริยานพูดไว้แล้วเนี่ยเดือนหน้าจะไม่ได้เห็นแล้วเนี่ย
ครับ ครับ เจอแน่นอน ครับผม
ครับ
อ้าวแล้ว ตลาดหุ้น สัปดาห์หน้าเนี่ย น่าจะยังวิ่ง
ก็ รออย่างเดียวครับรออย่างเดียวตอนนี้รอชี้นำนะครับสัปดาห์หน้ามีคำตอบแล้ว เจรจาการค้า
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ยังเชื่อว่าเราจะอยู่แถว 20% นะครับตามวันนี้คงลำบากนะแต่ 20 เท่าไหร่
นะ แต่ไม่รู้ว่าแลกด้วยอะไร
ก็เดี๋ยวดูก่อนดูตอนนี้เราอยากดูตัวเลขก่อนแล้วค่อยไปดูว่าเราสูญเสียอะไรบ้างนะ
ครับผม ครับผม
ก็จะมีผลชี้นำต่อตลาดหุ้นนะครับแต่ว่าบรรยากาศตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาดีมาก
ครับผม
ถ้าเขมรมันไม่ มายิงเราก่อนนะ ป่านนี้ดัชนี 1,250 จุดแล้ว
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่สุนันท์มากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับแน่นอนครับเมื่อผมพูดถึงทักษิณนะครับ มันดูด้านบวกไม่ค่อยมีแต่ยืนยันว่าไม่ได้มาจากอคติส่วนตัวบ้านเมืองเรามีปัญหาอยู่ในขณะนี้เนี่ย เพราะทักษิณชินวัตรและคนในตระกูล ชินวัตรนะครับ แต่เขามาจากการเลือกตั้ง ก็ต้องดูแหละครับว่า ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปคนไทยจะตัดสินใจอย่างไรเพราะเขายังมั่นใจเลยว่าเขาจะเป็นรัฐบาลต่อไป นะครับก็อยู่ที่ เราท่านทั้งหลาย จะช่วยกันคิดและพิจารณาสำหรับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ